อ๋อหนองปลาโลมาก็ดีจะไปจัดการให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ มาแปลง
กะ
หอยป้อดอน
เออป้อบ่อยู่บ่อยู่
มาอยู่จะบอกว่าป้ออยู่
เออเออบ่อยู่เออเดี๋ยวมันจะเอาไปฮื้อ
ฮัลโหลครับครับผม ครับเดี๋ยวผมจะแปลงให้เปิ้ลให้เรียบร้อยก่อนครับคูดหนองเปิ้ลมาได้ฮะไอ้ยาวอย่างครับอ๋อ อ๋อจะแปลงอ๋อหนองปลาโลมาก็ดีจะไปจัดการให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับก็ได้ก็ผมจะไปละของไปแล้วนี่ก่อนครับ อันนี้ขอเฮงนะแต่อู้อันนั้นง่ายนะมันเออเออนะครับ
ป้อ
กี่เมตรฮะ
ไปคูดแปลงไงเนี่ยเขาเปิดเหรอ
ไปจะเลี้ยงป่าโลมาเออได้กันได้กันได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนาะโอเคโอเคโอเคครับผมครับผมเทเนอร์ครับสวัสดีครับ
โอ้ ป้อ
เออ
เขามาขอป้อไปคูดแปลงเหรอ
เพื่อนมาขอคูดแปลงปลาโลมาไปจะเลี้ยงไงละประเดี๋ยวเนี่ย
หนองเนี่ย
เออไปย้อนหนอง
หนองเลี้ยงแปลโลแมนน่ะมันก็ได้ยินแซะแค่ไอ้ป้อ
อืม ก็ไทยแสนน่ะกว้างร้อยอ่ะกว้างร้อยแล้วก็ยาวร้อยอ่ะไอ้แม่นหรอ
กว้างร้อยแงวร้อย
แม่นกว่า
โอ้แล้วประเดี๋ยวนี้ป้อมาคูดของใครประเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้หนองของไอ้ไอ้ดี
แก
อืม
ป้อจะแปลงอะไรหยัง
อันนี้ประหยัดนี่ก็ประหยัดใส่ป่าก็ประหยัดป่าลง
ปลาหยัง
ป่าวาน
ปลาแวน
อืม
เต้ไก่ป้อ
โอ้โห ระดับนี้เงียบแล้วก็แก๊กได้เยอะแล้วก็หูอยู่ก็ดีป้อยแล้วไปช่วยพวกกำเนอะ
อีป้อขับรถคุณมากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ประมาณอยู่กี่ปีเขามาครับมากี่ปีแล้วครับ กี่ปีก็
เออ
โอ้ประมาณเท่าไหร่ให้ประมาณห้าสิบปี
อี
อืม
โอ้เขาจะไปคูดแปลงป่าอันนี้เลี้ยงป่าแวนอีก
ครับครับเดี๋ยวแล้วแล้วไปช่วยพ่อกำเนอะ
ก็น่าจะไปช่วยนะแกไอ้พ่อคนเดียวมันก็ได้แล้วไง
นะ โอ้ต้องช่วยกันต้องช่วยกันอีพ่อของเอง
อันนี้รถอีพ่อไง
อันนี้รถอีพ่อ
เอ๊ะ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 แล้วก็ได้มา
เดี๋ยวแล้วครับเปลี่ยนพ่อของมึงเนอะ
โอ้รุ่นนี้แล้วบ่ครับ
โอ้แล้วน้ำมันมีที่โมเดลแล้วมาพ่อกำเนอะ
โอ้รุ่นนี้นะแล้วบ่ครับ
แล้วบังคับไง
รุ่นนี้มันมีกระจกแล้วบ่ครับ
แล้วขับแบบไหน
โอ้รุ่นล่าย่อยแล้วนี่ก่อนมาโคมมีโจกสองอันอี
แก โหติ๊กโจกนี่นะ
โอ้ที่โจกมีสองอัน
กวักกวักเอ้
เออ
โอ้โหแล้วทันสมัยด้วย
แต่อีป้อจะไปแปลงคูดแปลงเหรอบ่อแปลงเหรอ
ป่าโลมา
แปลโลแม็ก
แหมอ่อน
มาลากฟังมาได้แค่ที่อีกมาอู้กัวล่ามาได้ยิน
จะน่าจะไปคูณเพื่อนอันยังไง
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวล่าจะไปเนี่ยนะต่อจากนี่นะอีป้อนะว่าต่อจากนี่นะเดี๋ยวล่าจะไปเนี่ยคูดบ่อของเปิ้ลมาไอ้ป้อหัวเลี้ยงอย่างหัว
อันนี้อะไรเลี้ยงยังไง
เอ้าเลี้ยงปลาฉลามก้า
ฉลาม
อ๋อเท่า
โอ้อีพ่อว่า
เลี้ยงปลาฉลามอันของแรก
อีพ่อหัวพ่อฮะ
คูดไปเลยกิโลคูณกิโล
โอ้หัวพ่อแปลว่านี่พ่อว่ายังไงแล้วแล้วนี่ฉลามอี
เออ
โอ้ที่ไหนแล้วน้องไหนไกลก็ไกลก็
รถจะตก ฮะ เออบักไก่แม่แต่แม่นเฮาเนี่ยแก
กะ
จะไปคู่หรอแล้วมันโจ๊กสองอันหรอสบายหรอ
อ๋อ ก็เพิ่มมาไอ้ล่าหัวก็เพิ่มมาติดต่อ
ของป้อ
ป้อมแล้วเดี๋ยวนะ
นี่หยัง
ไปแปลงให้เบิ้ลคูดดักโถมให้เบิ้ลเพื่อจะแปลงคอก
ข้องอะไรหยัง
โถมขึ้นสูงสูงลาดสไตล์ด้วยไงไม่ใช่
ข้องงัวกะ
เออ
ข้องหยัง
คอกแม้นี่ไม่ได้ไปแค่ก่อย
เอ๊ะถ้าอีถ้าข้องแม่มันก็เนี่ยได้อะการมันน้อยของแร่นี่กะ
โอ้แล้วมันมาใจแต่มันนี้อะไรหัวล่ะ
เออที่ไหน
สิงคโปร์
<laughs> หอยป้อสิงคโปร์ป้อ
ฮะ
ที่อีก็แค่มันยักไหลใส่แร่ของแร่นี่จะไปแปลงคอกนั่นแหละคานอู้บได
ที่ไหน ที่ไหน
โอ้ของแร่ไปปุ่น เกาหลีใต้ปุ่น
แล้วก็ เกาหลีใต้
แล้วแล้วไปเจ้าไปแปลงไงป้ออีป้อแปลงข้อของอย่างก็คอกแม้
คอกแม่โอ้โอ้คอกแม่
ของแร่นี่ของแน่ไปแปลงคอกในคอกไดโนเสาร์
อ๋อแหละ
โธ่ไดโนเสาร์คอยาวด้วยนะ
เกาหลีนี่นะ
เออมาโธ่คอกไดโนเสาร์คอยาวอีเธอ
โอ้เกาหลีก่อน
เออเนี่ย
อะไรแล้วแล้วเคยไปกว่าเกาหลีนี่ไปไปนี่ป้อเคยไปประมาณอยู่เจ็ดแปดปีแล้วนะเนี่ยไปมาอืมเจ็ดแปดปีแต่ประเดี๋ยวนี้อีป้อจะไปแปลงเพิ่มไปโทรมาสดๆร้อนๆแต่กี้นี่มาได้เนี่ยฮับไปแล้วแล้วยังบอกพอนะฮับเนี่ยเบอร์โทรเนี่ยเนี่ย
เนี่ย จ้ะ เออฮัน
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่าไก่
ชื่อหยังชื่อเกาหลีนี่ชื่อหยัง
อันนี้มันก็ อ่าเกาหลีชื่อว่าจงจินยา
อ๋อจงจิงแยเออแม่นให้แม่นนะเปิ้ลคือไปหยัง
อืม เออเปิ้นอีป้อไปแปลงไอ้เตี้ยนะกะไอ้ยาล้อมหัวไอ้แปลงหัวเปิ้น
แปลงหัวอ่ะ
เปิ้นหัวสลาบ
ฮะ
หัวสลาบหัวว่าเปิ้นมาเอาแบบกำแพงกำปืนโบราณ
กะที่เกาหลีแปลงหัวสลับ
อีป้อจะ เอออีป้ออย่าเมาไอ้ร้านเปียโนไป
กะ
เออ
ที่เกาหลีของแร่นี่ชดไปแปลวญี่ปุ่นนี่แต่มาหัวสลับแต่มาคุยของแร่นี่นี่นี่ไล่เอารถแม่โอ้ไล่เอารถมาโคแร่ไปกะ
แล้วอะไรเนาะ
โอ้โทษไล่จะไปแปลงที่ประเทศญี่ปุ่นท่าน
ไอ้ได้ขับไปถึงบัว
โอ้ครับถึงปุ่นนะแกของแร่มันดำน้ำได้ลูกโอ้ของแร่จะไปแปลงหัวอย่างหัวไอ้บ่
หัวหยัง
หัวแตะเออเธอเออหัวสลับพ่อโบราณ
หัวแตะ
ของแร่ไปแปลงหัวแตะ
หัวแตะโบราณ
เออ
ทุกมันราคาได้ไหนเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่
โอ้ก็ตกอยู่ประมาณของแร่ปูนเป็นเงินเยนไงนี่ตกอยู่สักประมาณสัก เอ๊ได้สักประมาณสองล้านเยนนี่พ่อ
มาแปลง
กะ
หอยป้อดอน
เป็นดอนหรือมั้
เออพระเจ้าอีป้อบักกี้เงินเย็น
กะ
อีป้อดอน
บอกตัวแล้วพ่อ
ดอนเลย แท้เลยมันใจว่านะ
โวกะ
บาโบนี่จะมาคุย
กี่ดอน จะตกลูก
ลายดอนนี่กันแล้วนะมาอยากบอก
ถึงล้านดอนแล้วก็มาอู้กัน
เออ โอ้โอเคฮะพระวุฒิโทรมาแล้วโทรครับอ๋อบอกอีป้อว่าไปได้อยู่เนาะอีป้อมาหลายปีป้อมาเพื่อ
นะ ฮัลโหล ครับแม่คำ
มาหลายปี
เออแม่คำเอออ๋อเออพ่อบ่อยู่บ่อยู่
มาอยู่จะบอกว่าป้ออยู่
เออเออบ่อยู่เออเดี๋ยวมันจะเอาไปฮื้อ สตางค์ไปแล้วสี่สิบห้าบาทแก่อย่างเหรอ แก่แฮพี่พ่อไปไปแฮไปแก
ป้อลืม
เออครับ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 เดี๋ยวพ่อมาไปฮื้อ ครับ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 พ่อปิดเครื่อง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 ปอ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 